สวัสดีครับบัวเขียวโหต้องบอกว่าเมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งครั้งแรกเกินไป1 ปอนด์
ใช่ครับ
ก็วิ่งประมาณกี่ทีแป๊บเดียวเอง
ประมาณ10 กว่านาทีได้
เป็นไงบ้างครับน้ำหนักนี้135
ก็ยังทำได้ครับ
กดดันอะไรไหมฝนตกแบบนี้แดดออกน้ำหนัก 135ก็สบายๆฝนตกมันมีปัญหาเพราะว่าฟ้าเดียวกันตกก็ต้องตกเหมือนกันใช่ไหม
ไม่กดดันครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เจอกับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ต้องบอกว่าพรุ่งนี้3แต้มของเรากับ3แต้มของเขานี่มีความหมายมาก
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครแพ้ในโอกาสที่จะเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเป็นไปได้สูงหรือว่ายังไงครับ
ชิงที่หนึ่ง
อ๋อชิงที่1ที่2 ก็คือถ้าเกิดเรา
ใช่ของได้
ชนะก็เป็นที่ 1ถ้าเกิดเราแพ้ก็เป็นที่ 2
ใช่ แต่ถ้าเขาแพ้แล้วคนอื่นได้น็อกเขามีสิทธิ์ตกรอบครับ
อ๋อถ้าเกิดเขาแพ้แล้วก็สมมติเขาแพ้พรุ่งนี้ ธงน้อยชนะน็อกธงน้อยก็โอกาสที่จะเข้ารอบเป็นไปได้สูง
ใช่ครับ
เพราะต้องบอกว่า3คนนี่งูกินหางมีความหมายหมด
ใช่ครับ
ไม่มีใครแบเบอร์หรือว่าเปิดถ้วยแทงเลย
ใช่ครับ
ก็คือต้องวัดกันทุกคู่ไม่ใช่วัดแค่ชนะของเรา
ใช่ครับ
ก็วัดชนะคู่ต่อสู้สิ่งแวดล้อมทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
กดดันอะไรไหมบัวเขียว
ไม่กดดันครับไม่มีอะไรจะเสียครับผม
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วพรุ่งนี้เราวางเกมวางแผนมาเจอแข้งซ้ายเพชรดำยังไงบ้างครับ
ผมก็ จะเอา ลูกหมัดไปสู้แล้วก็เจ็บแข้งซ้ายพี่เขาดีๆครับ
ก็คือแน่นอนเจอกับระดับเพชรดำเราก็วางเกมวางแผนเนี่ยมาดีอยู่แล้ว
ครับ
หลักๆที่เอาไปสู้กับแข้งซ้ายเพชรดำ นอกจากอาวุธอื่นหมัดศอก
หมัดศอกก็มีแข้งหนักๆเหมือนกันครับ
แล้วอาวุธไหนของเพชรดำที่สร้างความกดดันให้เรา
อ๋อมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แต่ซ้ายต่อซ้ายก็ถือว่าเราก็ศึกษาเกมการชกเขามาพอสมควร
ใช่ครับ ศึกษาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ศึกษาตั้งแต่เด็กคือติดตามดูเกมการชกของเพชรดำตั้งแต่เด็ก
ติดตามพี่เขาตลอด ใช่ครับ
ก็พรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้เจอกันแล้ว
ใช่ครับ
เจอกับต่างชาติกับเจอนัก muaythai ในทัวร์นาเมนต์นี้มันแตกต่างยังไงบ้างครับ
ต่างชาติครับ ต่างชาติเรา ออกอาวุธแบบ
กินเหลี่ยมกินทรง
ไอ้นี่ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าต่อยคนไทยเราต้องสุขุมหน่อยครับ
ถ้า
ละเอียดหน่อย
ก็อย่างครั้งที่แล้วเราก็โชว์อาดัมน้อยเลยโชว์พลังความแข็งแกร่งของคางเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็วันนั้นรับรางวัลพิเศษไป100,000ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเจอเพชรดำก็หรือว่าเจอคนไทยก็ต้องสุขุมรัดกุมหน่อย
ใช่ครับ
ถ้าทำเป็นเล่นแบบนั้นก็โอกาสที่จะพลาดเป็นไปได้สูง
ใช่ครับ
มั่นใจไหมกับมวยรอบนี้
ก็มั่นใจครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยเป็นแชมป์วิกอ้อมน้อยมาแล้วในมวยรอบนี้เราคาดหวังยังไงบ้างครับ
ก็ทำหน้าที่ดีๆ
แต่ละไฟ
ไปแต่ละไฟต์ครับแต่ก็หวังอยู่ครับผม
แน่นอนเงิน3 ล้านรวมถึงพี่พี่ก็ยังหวังเลยใช่ไหมทุกคนหวังหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วแต่บุญวาสนาแล้วก็ไฟต่อไฟเกมวันชกบนเวทีจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ฝากแฟนๆติดตามเชียร์หน่อยครับบัวเขียว
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับจะไม่ผิดหวังครับผม
แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมขอโชคดีครับผมครับผมมากครับ